คือเฮาสิเฮ็ดให้ผสมผสานกันแม่นบ่พ่อ ก็คือเอาคะน้าออกแล้ว เฮาก็เอาผักสลัดต่อเลย ว่าง่ายๆ บ่ให้พื้นที่ว่างเลยตัวพ่อ โอ้ ครับ ครับ
บ่เป็นราคาดอก เดี๋ยวนี้มันอันนั้น มันหลาย
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งแปลงครับผม พ่อเพิ่นก็สิเฮ็ดส่ำสวนผสมผสานแหละครับพี่น้อง แต่ว่าสวนนี้ก็คือเพิ่นจะเฮ็ดคู่ปี ปลูกผักคะน้า แล้วก็จะเป็นผักกวางตุ้งบ่พ่อ
คะน้า ผักสลัด
โอ้ ผักสลัดครับพี่น้องครับ ตรงนี้พ่อเพิ่นก็เริ่มจะเฮ็ดผักคะน้าแหน่ แล้วก็ออกจากผักคะน้านี่ก็คือใส่ผักสลัดเด้อครับเด้อ แล้วก็จะเป็น ตัวนั้นก็จะเป็นผักหยังก็พ่อนั่น
ขึ้นฉ่าย
โอ้ ผักขึ้นฉ่ายเด้อครับพี่น้องเด้อ ตรงนี้ พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านหนองมะแซวเด้อครับเด้อ ตำบลดูน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสวนคือเก่าครับ พ่อเพิ่นว่าบ่าวนองถ่ายเอาโลดเด้อ นี่ครับผม พ่อเพิ่นก็กำลังจะเกี่ยวหญ้าให้งัวบ่พ่อน่ะ โอ้ พ่อครับ สวัสดีครับผม นี่พ่อเพิ่นเกี่ยวหญ้าอยู่เพิ่น บ่าวนองเอาเลยเด้อ พ่อยากอยู่เพิ่นนะ <laughs> โอ้ โอ้ ผักคะน้านี่เฮาประมาณจักเดือนพ่อนี่
มันได้ 3 เดือนแล้วม่วน
โอ้ ผักคะน้าม่วนนี่ 3 เดือนแล้ว
2 เดือนก็พอขาย
โอ้ 2 เดือนก็พอขาย แต่ว่าคะน้าเฮานี่ พ่อเริ่มปลูกตั้งแต่จักเดือนพ่อนี่
มันก็ได้ 2 เดือนแล้ว
โอ้ 2 เดือน เฮาตัดมาอยู่ตลอดเลย
ตัด เดี๋ยวนี้มันแก่แล้ว มันได้ 3 เดือน
โอ้ ได้ 3 เดือนแล้ว บาดนี้เฮาตัดนี่ก็คือเพิ่นแตกใหม่จังซี่เลยบ่พ่อ โอ้ ครับ โอ้ นอกจากเฮาสิรื้อถิ่มว่าติ ครับผม ตรงนี้ก็คือ ประมาณนี้ก็คือเฮาได้ขายหลายเทื่อแล้วว่าติพ่อนี่
สองเทื่อแล้ว
โอ้
สามเทื่อแล้ว
สองเทื่อสามเทื่อแล้ว เบิ่งครับพี่น้อง พื้นที่ของเฮานี่ประมาณจักไร่พ่ออยู่นี่
โอ้ย ประมาณ 2 งานหม่องปลูกผัก
โอ้ 2 งานหม่องปลูกผักเฮานี่ แล้วก็ที่นาเฮาเด้บะ
ที่นาอยู่นี่ 4 ไร่กว่า
โอ้ ที่นา 4 ไร่กว่า แต่ว่าเอามาเฮ็ดพืชผักนี่ 2 งานแค่นั้น คือตรงนี้ก็คือเฮาเฮ็ดเบิดปีเลยอยู่บ่พ่อ ปลูกผักเฮานี่
เบิดปีอยู่นี่นะ
โอ้ หมุนเวียนอยู่นี่เบิดปีเลย เฮ็ดเป็นโพนปลูกผักไว้ แต่ก่อนหม่องนี้พื้นที่ของเฮานี่เป็นนา แล้วก็มาถมเอาบ่พ่อ
ถมเอา
โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ โซนข้างหลังพุ้นก็มีงัวนำตัวพ่อ ช่วงนี้เป็นจั่งใดพ่อ ผักคะน้าเฮาบาด
บ่ค่อยเป็นราคาดอก เดี๋ยวนี้มันอันนั้น มันหลาย
โอ้ ผักคะน้าคือตลาดเฮามันหลาย ครับ บาดในช่วงนี้ก็เลยกลายเป็นพอได้ใช้อยู่แม่นบ่พ่อ
พอได้ใช้ พอได้กินได้ใช้
นี่มื้อหนึ่งบาทเฮาตกจักบาทพ่อบาด
โอ้ย ก็แล้วแต่
แล้วแต่ โอ้
แม่ค้าสั่ง
ครับ แต่ว่าก็บ่หลุด 300 อยู่แล้ว เนาะพ่อเนาะ โอ้ เฮ็ดอยู่นี่ก็เฮาก็เฮ็ดมาตั้งแต่จักปีพ่อล่ะอยู่นี่
โอ้ย
ครับ ว่าแม่นเฮ็ดอยู่นี่หลายปีแล้ว พ่อนอนอยู่พี้เลยบ่พ่อ
นอนอยู่พี้เลย
โอ้ คือเฮาเข้าเมือบ้านเฮาจักเทื่อบ่บาด
เมือ เมือเป็นบุญเป็นศีลก็เมือ
โอ้ อยู่นี่ส่ำท่งนา แต่ก็บ่แม่นท่งนา <laughs> ติดทางดำเด้อพี่น้อง <laughs> เนาะพ่อเนาะ ผ่านไปผ่านมาเนี่ยมาเห็นป่าผักของพ่อเลย โอ้ย ครับ เบิ่ง งามอีหลีตัวละเนาะพ่อเนาะ ของแท้
ต้นผักอีตู่โพ้นเทิง
โอ้ ผักอีตู่ก็มี ครับผม คือเฮาสิเฮ็ดให้ผสมผสานกันแม่นบ่พ่อ ปลูกฮอดกกพร้าวกกกล้วยตัวละพ่อ โอ้ย กล้วยหยังพ่อคือหน่วยใหญ่คักแท้
กล้วยหอม
หอมทองเฮานี่บ่
มันจะหอมอิหยัง เขาว่าหอมหอมก็เลยเอามาขอเขามาปลูก
ว่าแต่ว่ากล้วยหอมนี่ก็เอามาปลูกเลย ครับผม จักหอมเขียวหอมทอง
โอ้โห
<laughs> ว่าแต่ได้ปลูกไว้ เบิ่งครับ โอ้ ทางพุ้นก็เป็นผักสลัด ผักสลัดแล้วก็คะน้าเนาะพ่อเนาะ โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง สอนแฮงเด้อ โอ้ ตรงนี้ก็คือเฮาเฮ็ดคลองร่องน้ำไว้นี่ เพื่อไว้เวลาหน้าฝนบ่พ่อ
น้ำไหลลง
โอ้ น้ำก็สิไหลออกมานี่ ครับ โอ้ ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นผัก ฝั่งทางพุ้นก็จะเป็นผักไอ้หยังก็พ่อเฮา โอ้ นี่แม่พ่อนี่ ผักอีตู่ แล้วก็จะเป็นโหระพา อู้ ทางนี้ก็เริ่มใส่ใหม่อีกตัวพ่อนี่ สลัดเนาะ ผักสลัดครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผัก อู้ ตรงนี้เป็นผักขึ้นฉ่ายเด้อพี่น้องเด้อ งามแฮงละ เพิ่นก็จะเฮ็ดอยู่นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นยากเนาะ เพิ่นจะเกี่ยวหญ้าไปให้งัวนำแหน่ เพิ่นก็เลยว่า เดี๋ยวให้พ่อเฮ็ดเกี่ยวหญ้าก่อนเด้อบ่าวนอง เพิ่นว่า ให้บ่าวนองมาเลาะถ่ายทำเอาเองเลย นี่ เบิ่งฝั่งทางนี้ก็คะน้าคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็คะน้าก็พอได้ใช้อยู่ พ่อลาวว่าเนาะ มื้อละ 300-400 ก็บ่หลุดแล้วครับผม อู้ ผักขึ้นฉ่ายนี่งามแฮงพี่น้องเอ้ย ขึ้นฉ่ายเด้อครับเด้อ นี่ครับ อันดับแรกนี่ก็คือนี่ล่ะ ตากดินไว้จั่งซี้ก่อนครับพี่น้อง ตรงนี้ก็คือเฮาไถพรวนดินขึ้นมา แล้วก็มาตากดินไว้ ตากดินไว้ เวลาเฮาก็จะมาตีแปลงใหม่เลยครับนี่ โอ้ ตรงนี้พ่อใช้บักกะจอบขุดบ่พ่อนี่ โอ้ ใช้บักกะจอบขุดเอาเลย นี่ครับ ใช้แรงงานของเฮานี่นะครับพี่น้อง ตรงนี้พ่อเพิ่นบ่ได้ใช้รถต๊อกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือใช้รถ หรือว่าใช้แรงงานคนเฮา เพราะว่ารถต๊อกนี่เพิ่นบ่ได้ใช้ เพราะว่า บุ้ย ขึ้นฉ่ายครับพี่น้องเบิ่ง ขึ้นฉ่ายมันงามแฮง พุ้นน่ะ ผักขึ้นฉ่าย งามกะด้อกะเดี้ย อุ้ย ตาออนซอน นี่ครับพี่น้องครับ เวลานั้นเฮาก็จะหลกเอาหรือว่าตัดเอาแล้ว ทางนั้นก็จะเป็นลูกเพิ่นขึ้นใหม่นี่ครับพี่น้อง มีลูก ทางนี้ก็จะต้นใหญ่บาด ต้นใหญ่แฮง ผักขึ้นฉ่ายเด้อครับเด้อ ต้นใหญ่ ใบงาม พู้น โซนทางนี้ พี้ ย่างมาพี้อีก พ่อเพิ่นว่าทะลุมาพี้เลย ให้บ่าวนองย่างเลาะเบิ่งเพิ่นว่า นี่ครับ มีแหพี่น้อง แหนี่ก็คือเอาไว้ตึกหน่วยนี่เลย นี่ครับ หนองสาหน่วยนี่ก็คือใส่มุมแล้งครับผม พ่อเพิ่นก็จะขุดเป็นหนองสาหน่วยใหญ่ๆ ไว้ หน่วยใหญ่ๆ ไว้ เวลานี้ก็จะเอาน้ำจากบ่อนี่แหละครับผม เอามาทำการเกษตรของเฮา พี้ ย่างทะลุมาพี้ครับ นี่ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นผักอีตู่เด้อพี่น้องเด้อ ผักอีตู่หรือว่าผักแมงลักเฮาครับผม แม่กับพ่อเพิ่นกำลังจะเริ่มจะปลูกอีก นี่ ผักอีตู่ หรือว่าจะเป็นผักนี่คะน้าคือกันครับพี่น้อง ฝั่งทางนี้ ขึ้นมาใหม่อีก ผักกาด ตรงนี้น่าจะเป็นผักกาดครับพี่น้อง อุ้ย แปลงเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดแปลงประมาณนี้เด้อครับเด้อ เวลานั้นก็จะเอาฟางข้าวนี่เฮามาปกคลุมก่อน นี่ครับ อุ้ย ผักแมงลักงามแฮงเลยพี่น้องเด้อ มาเบิ่งผักแมงลัก พู้นครับ ตรงนี้ก็ไปขายได้แล้วครับพี่น้อง ผักอีตู่เฮานี่ เบิ่งต้นเพิ่น แตกขึ้นแบบงามเลย ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นป่ากล้วยเด้อครับเด้อ ป่ากล้วย ปลูกกล้วยไว้นำ สารพัดประโยชน์เลยอยู่นี่ มีทุกอย่าง นี่ แมงลักก็งาม อุ้ย หันมาทางพี้งามแฮงนะพี่น้องเด้อ ผักแมงลักเฮานี่ โอ้ สุดยอด นี่ก็สิเป็นป่ากล้วย มีทั้งกล้วยนำแน่ ปลูกกล้วยไว้ นี่ครับ ทะลุเข้าโซนนี่ก็จะเป็นป่ากล้วยเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งป่ากล้วย นี่ ป่ากล้วย ปลูกกล้วยไปหลายครับ เบิ่งเครือกล้วยเพิ่น อุ้ย เบิ่งกล้วยเครือนี่ พู้นครับ เครือบักใหญ่เลย ต้นก็ใหญ่ครับ นี่แหละครับผม หันมาทางนี้ก็เป็นผักคะน้า คะน้าเฮานี่พอได้ผัดเมนูสารพัดอย่าง อยู่นี่แหละครับผม อู้ งามๆ ครับพี่น้องครับ ผักคะน้า ข้างบนนี่ก็จะเป็นมัลเบอร์รี่เด้อครับเด้อ อุ้ย มัลเบอร์รี่ ต้นแบบงามเลยครับ ใหญ่ หน่วยเพิ่น หน่วยใหญ่หน่วยดกครับ นี่ ลงมาทางพี้ก็เป็นมะนาว เบิ่งครับหน่วยบักนาว โอ้ย ดกคักดกแน่ มะนาว คะน้าครับผม คือเฮาแปะเมื่อวานนี่มาติ โอ้ เฮาต้องหาหญ้ามาปกคลุมจั่งซี้เลยแม่นบ่พ่อ อู้ นี่ครับพี่น้อง พ่อเพิ่นว่าก็คือเอาคะน้าออกแล้ว เฮาก็เอาผักสลัดต่อเลย ว่าง่ายๆ บ่ให้พื้นที่ว่างเลยตัวพ่อ โอ้ ครับ ครับ เบิ่ง ก็ออนซอนแฮงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ผักคะน้าตรงนี้ก็แนมทะลุเห็นหนทางใหญ่เลยครับ รถแล่นไปแล่นมา สวยงามเลย โอ้ นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเลาะชมแปลงของพ่อนำแน่เนาะครับเนาะ พ่อเพิ่นก็ยากกับเฮ็ดภารกิจของเพิ่น เพิ่นจะเอาหญ้าเอาหยังออกให้งัวเพิ่นนำแน่เนาะครับเนาะ นี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเลาะชมสวนแล้วครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองแน่ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ